สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเขาใหญ่กันนะครับ ระหว่างเดินทางรถก็เยอะมากๆเลยครับ บรรยากาศรอบๆก็สวยงาม เรามาถึงที่พักกันแล้วครับทุกคน ฝั่งขวามือนั่นเอง เดี๋ยวขับรถเลี้ยวขวาเข้าไปเลย เอ๊ะ นั่นพี่เรานี่หว่า มาถึงตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย พอมาถึงฝนก็ตกครับทุกคน พายุเข้าเลย ฝนตกแรงมาก ออกไปไหนยังไม่ได้ ดูห้องนอนไปก่อนละกัน เป็นห้องนอนที่ผมจองเตียงคู่นะครับ ฝนหยุดตกแล้ว เดี๋ยวเก็บบรรยากาศรอบๆให้ดู ตรงนี้เป็นบรรยากาศรอบๆรีสอร์ทนะครับ สวยมากๆเลยครับ มีสระน้ำให้เล่นด้วยนะครับ สระน้ำจะมี2ระดับ มีของผู้ใหญ่แล้วก็เด็กนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเด็กจะได้รับอันตราย บริเวณที่พักจะมี2แบบนะครับ แบบ2ชั้น แล้วก็เป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ส่วนผมจะพักเป็นแบบ2ชั้นนะครับ พอค่ำมานะครับ เราก็สั่งหมูกระทะชุดหนึ่งของทางรีสอร์ทชุดละ 1,000 บาท อร่อยดีนะครับ ถือว่าคุ้มอยู่ พูดคุยกันนานๆทีได้เจอเพื่อนพี่สังสรรค์กันก็สนุกดีนะครับ เมื่อคืนนี้กินกินอยู่ ภาพผมตัดไปยังไงไม่รู้ รู้ตัวที6โมงเช้าแล้ว ก็เลยรีบจับโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายวิวตอนเช้าให้ทุกคนดู สวยมากเลยครับ บรรยากาศตอนเช้า บรรยากาศถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ตอนเช้าก็ทางรีสอร์ทก็มีอาหารให้ด้วยนะครับ อร่อยมาก เราทานอาหารกันเสร็จเราก็กลับ เราก็ออกจากรีสอร์ทเลยนะครับ น่าเที่ยวมากๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ